เคยหลักที <ficou approach> <salah> ่ดู11โมนไปตอนแรกค่ะอยากจะให้สังเกตฉลองพระองค์ของทั้งงทั้งของทั้งไมนูแล้วก็สมเด็จนะคะอันนี้ก็จะเห็นความเห็นและเหตชัดขึ้นค่ะ วิหารพุทธชินราชนะคระพิเห็นรามอันนี้ลิงเผือนี้ไม่มีนะไม่มีในี่ัวนค่ะอันนี้คนที่ทุกก้อนถวายเป็นนักโทษนะคะเมื่ี้ิเือชอบนี้ก็ไม่มีนะคะ ใ,ในสารสมเด็จสมเด็จกรมนิยา,านวิศราณวติรวงท่าน,นก็บอกว่าเนี่ย่ันชื่นชมสถาปนิกมากที่ออกแบบแลเนี่ยค่ะแล้วก็จากช่องแสงได้สวยมากคือวันนี้ช่องแสงนี้ไม่เป,เปิดแล้วค่ะใชมใ่มันทําให้พระวิชรศักดมีไม้ว่ามีพลังแล้วก็มีความสวยงามมากขึ้นนะคะที่น้อยนิดนนิดนึงเป็นความเชื่ออย่างเงียวทำให้มาบอกว่าอารรดาสิ่ง ทั้งหลายช้าง,งเผือกอิงเขืออย่างถ้าเจอ,เอดีเขือก็แปลว่าอยากจะเจอช้างเผือกเป็นเป็นเรื่องของอบุญญาบรารมีของพระมหากษรสาใานเวลานั้นนะคะอันนี้ก็ขอบคุณที่นาราเอมิซา มีชุดนี้สำหรับที่ชายในหลภงพระพิปปย,ยน,นะครับชื่อว่าการเสด็จเรียบเนเหนื่อยนะครับแล้วก็มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Royal Tour in Northern Siam นะครับซึ่งก็สันนิษฐานว่าจะต้องมีการทำคำบญญรรยายภาษาอังกฤษเพื่อให้ต่างชาติได้ชมด้วยฉันในหลภงพระพิปปย,ย,ยมในกรุงเทพในช่วงเดือนเมษาย,ยนปี2470นะครับก็ประมาณสองเดือนหลังจากเหตุการสเสด็จนะครับเขทาทำเป็นสามภาคภาคละสามวล สมัยนะั้นยังไม่มีโทรทัศน์การฉายข่าวในการสำคัญต่างๆก็จะเกิดขึ้นในรงะบบขนยนโดยมีกองขับยนเป็นแหล่งข่าวของรถไฟถโดยเป็นอำนาจที่หลักในการบริการ นั่นจะเป็นค่ายทหารนะ่อย่นพิษณุโลกนะคะในในเวลาน,นั้นเอกสารทางบวชศาสตร์จะเรียกกันว่าเรียกอย่างนีว่าโรงทหารไม่เรียกค่ายทหารเรียกโรงทหารแล้วก็อย่างที่เห็นอย่างนี้ค่ะเป็นสโม,มสรสโม,มสนรนะคะ แต่งกายสตรีเนาะคือเชา่ารที่ห้า่เป็นแขนหูแหงหมัค่ะก็ได้ค่ะผู้หญิงเนี่ยแงรไหมเยอะคอลุนนีไซน์เป็นอะไรเรียเรียกเหมือนพวกอาร์เตโก้ค่ะเรียกสงคนก็จะมีไปเนื้อที่ให้หอยที่แข็กระโปรงก็จะมีเป็นสิ่งนี้ค่ะ เอพี่อน่ให้ข้อมูลเป็นเส้นทางที่ซื้อรถเห็นใช้